จังหวัดเชียงใหม่เมโทรได้สามดาว จังหวัดลำพูนหมู่บ้านครูได้สามดาว จังหวัดอุตรดิตถ์โรงเรียนนี้ได้ได้สามดาวเพราะฉะนั้นนี่คือผลดาวทั้งหมด จะไประดับภาคต้องได้กี่ดาวครับสามดาวนั้นโรงเรียนพวกนี้ต้องไประดับภาคโรงเรียนที่ที่ได้สามนะครับ ก็เหมือนเดิมครับการ การประเมินผ่านระบบออนไลน์ก็เหมือนเดิมให้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเฉพาะเอกสารส่วนอีกหนึ่งร้อยคะแนน เป็น paper ไม่มีระบบ เป็น paper ไม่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 มีระบบก็ไปประเมินวิธีการนำเสนอเป็นอย่างไรบูธเป็นอย่างไรหลังจากนั้นรวมคะแนนสองร้อยคะแนนให้อาจารย์วรเชษฐ์อาจารย์วรเชษฐ์ป้อนข้อมูลเข้าระบบ พอป้อนข้อมูลเข้าระบบ ก็จะเห็นเป็นเดี๋ยวนะครับ นี่ผมจะมาดูเนี่ย search อ่ะเป็นระดับภาค ภาคเหนือ นะครับเมื่อเขาประเมินเสร็จป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบ นะครับมันก็จะเห็นว่าได้เท่าไหร่ อ่าอันนี้ผมไม่อายนะครับเมโทรได้หนึ่งดาวสาเหตุเพราะว่าเกิด อุบัติเหตุนิดหน่อยไปไม่ทัน นะครับเดินทางไปไม่ทันเห็นไหมครับว่าคะแนนรวมสองร้อยคะแนนเนี่ยเห็นไหมครับเอกสารถ้าเราไม่ตรวจเราก็สามารถป้อนข้อมูลเพราะฉะนั้นถ้าตรวจหน้างานตรวจการนำเสนอตรวจหน้าบูธอีกหนึ่งร้อยคะแนนเอาคะแนนเอกสารหนึ่งร้อยกับคะแนนหน้าบูธอีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยส่งให้อาจารย์วรเชษฐ์อาจารย์วรเชษฐ์ป้อนข้อมูลเข้ามาในระบบนี้ในระบบนี้ก็จะเป็น ได้กี่ดาวตามนี้ ใครได้สี่ดาวไประดับชาติต่อซึ่งระดับชาติเนี่ยจะทำการประเมิน ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค ในวันที่สามสิบมกราคมเพราะฉะนั้นท่านขณะนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบว่า รอภาคกลางกับกทมอยู่ นะครับ แล้วก็ศูนย์บ่มเพาะที่จะเอาไปประเมินต้องเป็นศูนย์บ่มเพาะเดียวกันที่ผ่านระดับสถานศึกษาระดับจังหวัดและก็ระดับภาคถึงจะไปในระดับชาติ อันนี้ก็คือในระบบสามารถทำอะไรได้บ้างดูภาคใต้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ภาคใต้ก็จะมีผลการประเมินในระดับภาคทั้งหมดเช่นเดียวกันส่งมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราใช้ระบบนี้เพื่อการป้อนข้อมูลและก็การดูเอกสารเท่านั้น นะครับอ่ะผม เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้แชร์นะครับ ทำไมนะ
ครับเอาใหม่
ผมฟังเลยนะ ไม่ไม่ไม่ได้มีใครทักผม
ดีดีเหมือนกันครับรีไว้อีกรอบครับผอ
โอเคครับ อ่าทีนี้ต่อนะครับเมื่อเมื่อท่านเข้าสู่ในระบบนะครับ เดี๋ยว วี บี อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อท่านทำการป้อนข้อมูลเสร็จอาจารย์วรเชษฐ์ก็จะป้อนข้อมูลนะครับก็จะแอดแอดมินก็จะสามารถเห็นการรายงานผลได้ของแต่ละระดับเห็นไหมครับระดับจังหวัดภาคเหนือเนี่ยผมยกตัวอย่างจะดูเป็นจังหวัดก็ได้นะครับอ่ะไปดูของเชียงของเชียงราย เห็นไหมครับ เชียงรายก็จะป้อนเข้ามา อ่ามีสามโรงได้สามดาวหมดคะแนนเต็มร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด เก้าสิบสอง ผ่านจบ อ่าต่อไปดูทุกจังหวัดสิ วันนี้หลังจากประเมินเสร็จนะครับ ท่านอาจารย์วรเชษฐ์ซึ่งเป็นเลขาใหญ่จะต้องป้อนข้อมูลทุกจังหวัดเข้ามามันก็จะมีทั้งเชียงใหม่ลำพูนอุตรดิตถ์เชียงรายนครสวรรค์กำแพงเพชรพิษณุโลก ในระดับจังหวัดใครได้สามดาวไปต่อในระดับภาคครับ เห็นไหมครับไปต่อในระดับภาคที่ผมโชว์ให้โชว์ให้ดู จากนั้นนะครับ ก็มาดูในระดับภาค นะครับเอาภาคเหนือต่อ ที่ผมเล่าให้ฟังตะกี้นะครับที่ผมไปไม่ทันอ่ะ นะแล้วสุดท้ายผมได้กี่ดาวครับ เมโทรไปไม่ไปไม่ทัน ได้หนึ่งดาวเองก็อดไปในระดับชาติ แค่นั้นเองเนี่ยจากระดับจังหวัดเข้าสู่ระดับภาคมันก็จะเหลือแค่ภาคก็มีทุกจังหวัดทุกทุกโรงก็จะคะแนนเต็มสองร้อย ก็จะได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นในระบบนี้จะเป็นระบบช่วยการ ดูเอกสารและก็ช่วยการป้อนคะแนนให้ นะครับ โอเคครับหยุดการแชร์ มีท่านใดอยากจะซักถามอะไรข้อไหนไหมครับ ซึ่งตอนนี้ท่านจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับท่านจะเข้าไปดูแค่หน้าจอแรกแค่นั้นเอง และเดี๋ยว username กับ password จะให้อาจารย์วรเชษฐ์เป็นผู้แจก ให้กรรมการแต่ละจังหวัด แต่ละจังหวัดใช้ username เดียว password เดียวกันนะครับแล้วก็คุณธรรมของผู้ประเมินคืออย่าไปดูของกันที่ไม่ใช่ของของเรา เนาะครับ ก็เชิญซักถามครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าคู่มือนี้อยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่หน้าอยู่หน้าจอนะครับ อยู่หน้าจอเชิญครับมีอะไรซักถามไหมครับ ปิดหน้าจอกันหมดนี่แสดงว่า เคลียร์เนาะรู้เนาะ เชิญอาจารย์วรเชษฐ์ครับ
มีมี ครับมีท่านใดสอบถามไหมครับคณะกรรมการ หรือผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์ ทุกท่านครับ เพื่อเพื่อเพื่อ learning ไปพร้อมกันครับถามได้ครับเพราะว่าผมเข้าใจว่า
ตายแล้วคิดก่อนก็ดีเราจะไปขโมยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ขอขออนุญาตถามค่ะ
ว่าไงนะ
ครับอาจารย์นัทครับเชิญครับ
อ่ะทีนี้โรงเรียนที่ว่าพอดีเพิ่งเข้ามาสักพักเป็นกรรมการสิ่งประดิษฐ์อยู่ก็เลยขออนุญาตเข้าช้าทีนี้จะถาม ที่มา ในแต่
อาจารย์นัทสัญญาณไม่ชัดเจนครับ
ในแต่ละวิทยาลัยที่ที่ส่ง
อาจารย์นัท สัญญาณไม่ชัดเจนมันมาขาดขาดหายหายเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไร อ่าจะจะรบกวนถามว่าเอ่อตอนนี้เราจะ onsite หรือออนไลน์ของโรงเรียนที่สมัครใจประเมินนะคะมีความต้องการประเมิน
ออนไลน์ครับในระในระดับจังหวัดประเมินออนไลน์ครับ
แล้วเริ่มกันเมื่อไหร่ยังยังต้องรอคะ
อันนี้ผมฟังไม่รู้ละ
อาจารย์อาจารย์นัทครับไม่สัญญาณไม่ชัดเลยครับอาจารย์
ค่ะ เอาเดี๋ยวฮะพอดีอยู่ในห้องกันที่ประเมิน ไม่เป็นไรค่ะ รอบๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
อาจารย์นัทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีผมปฏิทินให้อีกรอบหนึ่งว่าเดี๋ยวเราจะมีการประเมินเนี่ยเริ่มกรรมการที่แต่งตั้งไป นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งกรรมการที่แต่งตั้งไปที่ผมส่งรายชื่อไปเมื่อคืน นะครับในกลุ่มนะครับ เราจะเริ่มประเมินเข้าได้เนี่ยวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เลย ให้ประเมินเลยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเข้าใจว่ายี่สิบทุกท่านต้องไปประชุมกันแหละ ว่าสามท่านเนี่ยท่านต้องไปคัดเลือกประธานเลขากันเอง ในแต่ละวิทยาลัยที่ที่จะประเมินของวิทยาลัยนั้นๆนะครับต้องได้ประชุมกันนอกรอบวันที่ยี่สิบแล้วทีนี้วันที่ท่านก็วางแผนเลยว่าท่านจะเข้าไปดูเอกสารกันในวันไหน นะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับประเมินระดับจังหวัดประเมินผ่านระบบ หากไม่เข้าใจอะไรในหลักฐานก็ถามสถานศึกษาได้ สรุปก็คือว่าให้คุยกันเคลียร์คัดก่อนก่อนที่ส่งคะแนนจากคณะกรรมการมาให้ผม นะครับทีนี้วิธีการประเมินให้ดำเนินการได้ตั้งแต่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เพราะว่าเราจะประกาศผลระดับจังหวัดวันที่ยี่สิบแปด นะครับโดยโดยประมาณคร่าวๆตามนี้นะครับ มีมีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับ
อาจารย์วรเชษฐ์ครับ
ครับผม
สรุปมีทั้งหมด สิบหก จังหวัดใช่ไหมครับที่ทำการประเมินในระดับจังหวัด ในครั้งนี้
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวิทยาลัยครับ
จังหวัดนะครับ
ยี่สิบเอ็ดวิทยาลัยจังหวัดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมประมาณสิบสอง
ห้า
สิบสามจังหวัด
เอาสิบสามจังหวัดเลยครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อืมโอเค เดี๋ยวผมจะส่ง username กับ password ให้ นะครับ
ครับ
กับท่านอาจารย์วรเชษฐ์อาจารย์วรเชษฐ์ก็แยกส่งตามจังหวัด
ครับ
ย้ำนะครับจังหวัดหนึ่งมี username password เดียวนะครับ โอเคครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจออีกรอบในเรื่องของปฏิทิน นะครับ อ่าเนี่ยครับคือ วันนี้เราประชุมใช่ไหมครับวันที่สิบเก้านะครับแล้วก็ยี่สิบเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เนี่ย นะครับให้คณะกรรมการเนี่ยที่ประกาศรายชื่อไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้นัดประชุมกันเลยในแต่ละทีมทีมละสามคนสามท่าน นัดประชุมกันเลยแล้วก็ คุยกันเลยว่าใครจะดูตัวบ่งชี้ไหนหรือจะดูทุกตัวก็ตกลงกันเลยครับ นะครับให้ประเมินให้เสร็จสิ้นวันที่ยี่สิบสี่ นะครับระยะเวลาในการประเมินและก็ประชุมแล้วก็คุยกับสถานศึกษาเนี่ย ถึงยี่สิบสี่นะครับพอยี่สิบห้าปุ๊บเนี่ยยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยให้รวบรวมผลคะแนนนะครับรวบรวมผลคะแนนเนี่ยส่งมาที่ผม นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับหรือยี่สิบแปดเนี่ยผมจะได้ทำการประกาศ นะครับโดยประมาณคร่าวๆเนี่ยจะประมาณนี้เพื่ออะไรครับในจังหวัดเราจะเคลียร์ให้เสร็จก่อนปีใหม่ นะครับก่อนปิดปีใหม่แล้วในช่วงระหว่าง มกรา อันนี้ระดับภาคใครที่ได้สามดาวขึ้นไป นะครับใครที่ได้สามดาวขึ้นไปเนี่ยนะครับเราก็จะมาเริ่มเตรียมระดับภาคแล้วซึ่งระดับภาคนะครับเราจะจัดที่ปัญญาภิวัฒน์นนทบุรี นะครับ ตอนนี้ผมที่ต่างว่ายี่สิบเอ็ดทีมยี่สิบเอ็ดเอ่อยี่สิบเอ็ดวิทยาลัย นะครับสิบสามจังหวัดเนี่ยนะครับ เข้ามาประกวดระดับภาค นะครับก็รันตามปฏิทินนี้ได้เลยนะครับทุกอย่างเสร็จสิ้นระดับภาควันที่แปดมกรา นะครับวันที่แปดมกราเสร็จสิ้นระดับภาคเพื่ออะไรเพื่อคัดเลือก ไปแข่งระดับชาติในวันที่สามสิบมกรา นะครับเพราะว่าทุกทุกภาคอื่นเขาเข้ารอรอเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตปรับแผนนิดนึงนะครับ ต้องรบกวนกรรมการระดับจังหวัดทุกท่านนะครับว่าช่วยเร่งมือให้ผมหน่อยประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เนี่ยครับคุยกันเคลียร์กันให้ชัดว่าจะตรวจอะไรยังไงบ่งชี้อะไรโดยระบบจากที่ท่านผอ.มรุตท่านท่านนำเสนอเมื่อสักครู่แล้วก็คู่มือผมเข้าใจว่าคู่มือทำไว้อย่างละเอียดเลยนะครับคู่มือกรรมการทำไว้อย่างละเอียดเลยท่านไปเอาดูคู่มือแล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจ จากคู่มือที่ละเอียดอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ถามได้สอบถามกันได้นะครับครับผม
ผมจะอยู่ในไลน์กลุ่มท่านนะครับ
ประมาณนี้ครับ
ผมจะอยู่ในไลน์ในไลน์กลุ่มท่านหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโปรแกรมหรืออะไรก็ก็ add ชื่อผมมาถามได้เลยนะครับ
ครับ โอเคครับมีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับ
อาจารย์วรเชษฐ์ครับ ผมส่ง username กับ password ไปให้อาจารย์ในไลน์ส่วนตัวแล้วนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับทีนี้ ลำดับต่อไปเนี่ยผมขอเชิญคณะกรรมการที่มีรายชื่อ นะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ามากลุ่ม แต่ทีนี้ปัญหาของผมก็คือชื่อรายท่านกับชื่อจริงที่ท่านมีมันไม่ตรงกัน เอ๊ะวิธีการเดี๋ยวผมจะทำ คิว อาร์ Code ลงในกลุ่มแล้วก็ช่วยมารวมกลุ่มคณะกรรมการให้หน่อย นะครับนะครับ ตามประกาศที่ประกาศไปเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่าน ที่มีรายชื่อสแกนเดี๋ยวน้องเขาจะส่ง คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code ไลน์เฉพาะกลุ่มคณะกรรมการประเมินระดับจังหวัด เฉพาะกลุ่มคณะกรรมการประเมินระดับจังหวัดเข้าไปให้ นะครับผมจะได้ส่งทาง ไอตัว password คู่มือไปนะครับอีกช่องทางหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทุกท่านเนี่ยน่าจะมีอีเมลอยู่แล้วผมจะส่งทางอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อว่าเป็นการส่วนตัว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มาอยู่ในกลุ่มกรรมการมีอะไรเราจะได้สื่อสารกันโดยเฉพาะคณะกรรมการ นะครับ จะได้จะได้เข้าใจกันเพราะว่าไม่อยากไปกลุ่มใหญ่นะกลุ่มใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน นะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ขออนุญาตค่ะ อาจารย์เปรมยุภาจากวิทยาลัยอีเทคค่ะ
อาจารย์เปรมครับเชิญครับ
สอบถามว่าในกลุ่มนี้มีอาจารย์จากวิศวกรรมแหลมฉบังไหมคะ พอดีต้องทำงานร่วมกับท่าน ไม่มี
อาจารย์เปรมอาจารย์เปรมผมว่าจะถามอาจารย์อยู่เอ่อว่าคืออย่างนี้ครับที่ส่งรายชื่อมาจังหวัดชลบุรีชลบุรีเนี่ยมีมีเทคมีแหลมฉบังเข้ามาด้วยแต่แหลมฉบังไม่ได้แจ้งความประสงค์จะขอประเมินระดับจังหวัด แต่โดยประกาศของประธานอชจประกาศแหลมฉบังเข้ามาเข้ามา ประกวดด้วยผมก็เลยไม่ทราบเดี๋ยวทวนทวนสอบข้อมูลให้ผมหน่อย นะครับแต่โดยรายละเอียดเนี่ยผมแต่งตั้งให้แล้วแหละผมจับแมทให้แล้วเพราะว่าผมผมจับให้ ตรวจไขว้กัน นะครับเดี๋ยวอาจารย์ลองประสานอาจารย์แหลมฉบังให้ผมหน่อยว่าสรุปเขาจะส่งไหม นะครับ
เออเขาเขาเป็นผู้ประเมินอะค่ะ เขาไม่ได้ส่ง แต่เขาก็ประเมินให้
อ๋อ
อี เทค ได้ค่ะ
ครับ เขาเป็นผู้ประเมินแต่แต่วิทยาลัยเขาไม่ได้ส่งใช่ไหมท่านั้นก็เหลือยี่สิบ
ค่ะ
เหลือยี่สิบเพราะว่าในคำสั่งผมเห็นมีวิไลแหลมฉบังเข้ามาด้วยแล้วมีกรรมการไปประเมิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปรับปรับปรับโครงสร้างใหม่ครับเดี๋ยวคุยกันนอกรอบอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ อาจารย์คะ
ครับ
แล้วขอลิงก์ที่ท่านอาจารย์มารุตจะให้เราทดลองเข้าด้วยนะคะ ทางกล่องข้อความอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อลิงก์ มือได้ได้ครับ ก็มีครับอาจารย์เดี๋ยวผมส่งให้อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เชิญท่านอื่นครับถามได้เลยครับมีเวลา เหลืออยู่ครับเหลือเหลือเลยครับ
ส่งให้อีกทีแล้วนะครับในช่องแชทส่งมาแล้วนะครับ
จะได้เข้าใจตรงกัน
ในช่องแชท
มีไหมครับ ครับผมไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีก็ขอให้ทุกท่าน นะครับ ประเมินอย่างเต็มความสามารถนะครับ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผอ.มรุตปิดประชุมครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์วรเชษฐ์ครับขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่กรุณา ฟังข้อมูลนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นกรรมการผู้ประเมินนะเราคือกรรมการผู้ประเมิน จรรยาบรรณนะครับแล้วก็เรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆเราต้องแม่นแล้วก็ในระดับจังหวัดนะก็ควรจะเปิดโอกาสให้สถานศึกษาเขาได้เขาได้ฟังได้เขาได้รับทราบผลการประเมินด้วยเพื่อที่เขาจะได้เอาไปปรับปรุงนะครับแล้วก็ควรจะให้เวลาเขาให้โอกาสเขาในการปรับปรุงและแก้ไข นะครับเมื่อหมดเวลาแล้วก็คือแค่ไหนก็แค่แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับโอเคครับขอบคุณทุกๆท่านครับหวังว่าผมก็จะอยู่ในกลุ่มของกรรมการผู้ประเมินหากติดขัดอะไรก็สามารถจะไลน์ตอบได้ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับขอปิดประชุมครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
คุณค่ะสวัสดีค่ะ